Subjunctive นะคะ subjunctive คือประโยคขอร้องหรือว่าประโยคแสดงความต้องการ แสดงความปรารถนานะคะ ฟอร์มของ subjunctive เนี่ยจะเป็น simple form นะ เป็น simple form ก็คือ subject บวก verb ช่องที่ หนึ่ง ได้เลย แล้วก็ตามด้วย infinitive without to without แปลว่าปราศจาก นั่นก็คือไม่มี to นะ มันจะตามด้วย simple form ก็คือ verb ช่องที่ หนึ่ง ที่ไม่มี to ปราศจาก to เท่านั้นในส่วนของ subjunctive การเอาไปใช้นะคะ การใช้ subjunctive ก็คือเอาไปใช้เพื่อเน้นย้ำ มันเป็นเรื่องของคำสั่ง เรื่องสำคัญ การยืนยัน ความต้องการ การสั่งการนะคะ ลักษณะของ subjunctive เป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวอย่างมีทั้งหมด ห้า ข้อ ประโยคแรก ห้า ประโยคแรกนะคะ สีชมพูคือในส่วนที่เป็นประโยคที่ใช้ขึ้นต้นนะคะ ประโยคเริ่มต้น ส่วน ส่วนสีเขียวเนี่ยเรียกว่าส่วนของ subjunctive ก็คือประโยคที่เป็นประโยคขอร้องทั้งหมดเนี่ยก็เป็น subjunctive ทั้งหมด แต่ว่ามันจะเป็น verb ที่ตามด้วยประโยคที่เป็นรูปแบบของ subjunctive นะคะ verb ที่ตามด้วย subjunctive มีอะไรบ้างจะอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนี้ แต่เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันก่อนนะคะ ประโยคที่หนึ่ง I suggest that he study. I suggest that he study. ฉันแนะนำว่าเขาควรจะเรียนหนังสือ ฉันแนะนำว่าเขาควรจะอ่านหนังสือ เป็นประโยค subjunctive เห็นไหม เป็นเรื่องสำคัญเพื่อที่จะเน้นย้ำ เพื่อที่จะแนะนำว่าให้เขาทำแบบนี้ สังเกตที่สีเขียว he study ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรทั้งสิ้น ไม่ต้องเติมอะไรทั้งสิ้นใช้ he study ได้เลย แต่ด้านหน้าจะต้องเป็นประโยคในส่วนที่เป็น verb form ที่มีลักษณะเป็น verb ที่ตามด้วย subjunctive คือ suggest suggest แปลว่าแนะนำ แนะนำให้คำแนะนำ I suggest that he study นะคะ ข้อสอง It is essential that we be here. สังเกตนะคะ It is essential that มันเป็นเรื่องที่จำเป็น Is it essential that อ่าขออภัยด้วยมันสลับที่เป็นประโยคคำถาม Is it essential that we be here we be there? มันจำเป็นไหมที่พวกเราจะต้องอยู่ที่นี่เป็นประโยคคำถามนะคะ It is essential that essential that เป็น verb ที่ต้องตามด้วย subjunctive we ส่วนมากเราจะใช้ we are there หรือ we are here แต่ตรงนี้เราไม่ใช้ are เราใช้ be ไปเลยนะคะ verb แท้ช่องที่หนึ่งเลยก็คือ be นะคะ um, infinitive ตัวแรกของ verb to be ก็คือ be เฉยๆ It is essential that we be there นะคะ มันคือความจำเป็นใช่ไหมที่พวกเราจะอยู่ที่นั่นนะคะ ข้อ สาม Don recommended that you join the committee. Don recommended that you join the committee. ความหมายก็คือ Don แนะนำให้คุณเข้าร่วมคณะกรรมการนี้ด้วยนะคะ You join นะคะ you ตามด้วย verb ช่องที่หนึ่ง without to ไม่ต้องเติมอะไรทั้งสิ้น ส่วน recommended that เป็น verb ที่ต้องการ subjunctive recommended that หมายถึงแนะนำเหมือนกัน แนะนำหรือเสนอให้นะคะ Don แนะนำหรือว่าเสนอให้คุณเข้าร่วมเป็นกรรมการด้วยนะคะ It is important that It is important that you try to study often. ความหมายประโยคนี้ก็คือมันสำคัญมากเลยนะ ที่คุณจะพยายามเรียนรู้สม่ำเสมอ พยายามเรียน พยายามอ่านหนังสือสม่ำเสมอนะคะ It is important that เป็นประโยคที่ต้องการ subjunctive นะคะ ตรงนี้ you บวก verb ช่องที่หนึ่งได้เลย ประโยคสุดท้ายเหมือนกัน It is important that he try to study often เหมือนกันเลยนะคะ เห็นไหม ใช้ you หรือใช้ he ก็ยังเป็น try แบบ verb แท้ช่องที่หนึ่ง ไม่เติมไม่เปลี่ยนอะไรทั้งสิ้น นี่คือ subjunctive It is important that ก็คือมันสำคัญมากเลยนะ ที่เขาจะต้องพยายาม ที่เขาควรจะ ควรจะหรือว่าจะต้อง อันนี้ก็ใส่เข้าไปได้นะ เวลาใส่คำแปลเข้าไป แต่ความหมายมันก็คือมันจำเป็นมากที่เขา จะต้องพยายามเรียนให้มากขึ้น เรียนให้สม่ำเสมอมากขึ้น หรืออ่านหนังสือให้สม่ำเสมอมากขึ้นนะคะ โอเค นี่คือกลุ่มของ subjunctive ก็คือประโยคที่ต้องการ subjunctive ทีเนี้ยประโยคเหล่านี้ไอ้ตรงสีชมพูเนี่ยมันจะมี pattern อยู่แล้วในภาษาอังกฤษ ตรงสีชมพูมันจะมี pattern อยู่แล้วนะ ก็คือว่าไอ้พวกนี้มันจะตามด้วย subjunctive ก็คือ verb แท้ช่องที่หนึ่ง without to ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรทั้งสิ้น มีอะไรบ้างเรามาดูกัน มันจะตามด้วย that ด้วย จะตามด้วย that ตลอด verb เหล่านี้จะตามด้วย that นะคะ ส่วนมากจะตามด้วย that นะคะ To advise that to advise that ก็คือแนะนำว่า to demand that ต้องการ to propose that เสนอนะคะ อันนี้จะใช้ในบทความงานวิจัยหรือการพูดในที่ประชุม การเสนอ การยกเอาประเด็นอะไรก็ตามนะคะ propose To suggest that ก็คือแนะนำ To ask that ขอร้องขอให้กระทำนะ ไม่ใช่ถามนะ แต่ว่าเป็นการเชิงขอร้อง หรือว่าร้องขอหรือต้องการให้ทำนั่นแหละ To desire that ก็คือต้องการนะคะ To recommend that แนะนำว่า To urge that urge ก็แปลว่ากระตุ้นหรือว่าสั่งการนะคะ To command that ก็คือสั่งการ To insist that ก็คือยืนกรานยืนยัน To request that ก็คือขอร้องให้ทำอะไรก็ตาม เมื่อเจอ verb เหล่านี้นะคะในข้อสอบให้ใช้ subjunctive ตามหลังได้เลย นั่นก็คือ verb แท้ช่องที่หนึ่ง ถ้าโจทย์จะเอามาลวงโจทย์ก็จะเอา he เอา she อะไรเงี้ยมาลวง เอาประธานที่เป็นเอกพจน์ ไม่ต้องไปเติม s ไม่ต้องไปเติม to ไม่ต้องไปเติมอะไรเลย ใช้ verb แท้ช่องที่หนึ่งได้เลยนะคะ ตัวอย่างคือ Doctor Smith asked that Mark submit his research paper before the end of the month. ดร. Smith ถามหรือว่าสั่งการหรือขอร้อง แต่ตรงนี้น่าจะเป็นการสั่งเนาะ ask that ก็คือ ก็คือพยายามที่จะให้ Mark เนี่ย submit ก็คือส่ง ส่ง research paper ก็คือส่งรายงานวิจัยของเขาก่อนสิ้นเดือนนี้นะคะ ก่อน the end of the month นั่นเองนะคะ ดร. Smith ต้องการให้ Mark เนี่ย submit นะคะ ก็คือส่งงาน ask that ถ้าเห็น ask that แบบนี้ Mark ไม่ต้องเติมอะไรเลยนะคะ แล้วก็ subjunctive ก็จะไม่ผันตามประโยคข้างหน้าด้วย ประโยคข้างหน้าจะเป็น ask เติม ed หรือไม่เติมก็ตาม อย่างไรก็ตามจะยังเป็น subjunctive ที่เป็น verb แท้ช่องที่หนึ่งอยู่ ไม่เติม to ไม่ผันตามประโยคข้างหน้าเลยนะคะ verb แท้ช่องที่หนึ่งเลย จะพูดว่ายากก็ ก็อาจจะยากตรงที่เราต้องมาดูว่า verb ที่มันตามด้วย subjunctive มีอะไรบ้าง ส่วนมากมันจะดูยาวๆหน่อย แต่ pattern มันก็จะคือ verb เหล่านี้ตามด้วย that แค่นั้นเอง ส่วนในส่วนที่เป็น subjunctive ก็เป็น verb แท้ช่องที่หนึ่งก็จบเลยนะคะ ไม่ผันตาม verb ข้างหน้าด้วย verb ข้างหน้าจะเป็น ed เติม ed เป็นปัจจุบันเป็นอดีตก็ตาม subjunctive จะยังเป็น verb ช่องที่หนึ่งเหมือนเดิมนะคะ Donna request Frank come to the party. Donna ขอร้องให้ Frank มาที่งานปาร์ตี้ Request Donna เติม ed ด้วยนะเอ่อ request ที่ใช้กับ Donna Donna request Donna เนี่ยได้ขอร้อง Frank ไว้แล้วในอดีตว่าให้ Frank มาที่งานปาร์ตี้ด้วย request เติม ed ก็จริงแต่ subjunctive ไม่ต้องเติมอะไรเลยนะคะ verb ช่องที่หนึ่งเลยนะคะ The teacher insists that อ่ะ ถ้าเป็น the teacher ตามด้วย verb verb ที่ใช้ subjunctive จะต้องอาผันตามประธานอยู่ the the teacher อ่ะคุณครูมีท่านเดียวก็ the teacher insists นะคะ เติม s เข้าไป The teacher insists that her students be on time. Her students นะคะ her students เติม s ตรงนี้ be นี่ verb to be จะใช้เป็น infinitive form ก็คือใช้ be เลยนะคะ The teacher insists that her students be on time นะคะ คุณครูยืนกรานว่านักเรียนของคุณครูจะต้องมาตรงเวลา be on time นะคะ